มีงบอยู่1,200,000 บาท ได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้วนะครับ Harley Davidson StreetGlide Special 114 รถคันนี้ปี 2022 นะครับ มากับเจ้าของเดียววิ่งเพียง 1,400 ไมล์เท่านั้น มาตามมาชมครับ วิ่งโคตรน้อยมีอะไรบ้าง มี crash bar จาก Harley Davidson กรองแต่ง Screaming Eagle ท่อ Full Vance & Hines ทั้งเส้นนะครับกบมาด้านบน พนักพิงหลังเล็บหมี Harley Davidson ใส่ของได้เลย ครบปุ๊บจบๆนะครับ นี่ดูเลขไมล์กันหน่อย 1,430 ไมล์เท่านั้น สวยกริบเนียนทุกจุด ปลอกแฮนด์แต่ง Harley Davidson ครบครันเลยนะครับคันนี้ แล้วก็คันเกียร์แต่ง Harley Davidson มีมาให้ด้วย โคตรหล่อ โคตรคุ้ม มากับสีแดงนะครับ กริบทุกจุด มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เราเปิดไว้ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะครับ1.2 ล้านได้เป็นเจ้าของแล้ว Street Glide ถูกใจจัดไปได้เลย สวัสดีครับ